สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการจัดทำกระดาษทำการ 10 ช่องกันนะคะ ครูก็อาจารย์นกนะคะ หรือว่าอาจารย์ณัชตานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชื่อคุ้นๆใช่ไหมคะ กระดาษทำการ เราเคยเรียนกันมาแล้ว ตั้งแต่กระดาษทำการ 6 ช่อง จำได้ไหม ที่มีช่องงบทดลอง ช่อง งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบฐานะการเงิน ในวิชาบัญชีเบื้องต้น เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเริ่มเรียนกันในวิชาบัญชีซื้อขายอีก จาก 6 ช่องเราก็จะมาเป็น 8 ช่อง เพิ่มช่องรายการปรับปรุงเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูว่า 10 ช่องจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอทวนก่อนนะคะ กระดาษทำการนะคะศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า worksheet นะคะ กระดาษทำการคือกระดาษร่าง ที่ช่วยให้การจัดทำงบการเงินสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่ากระดาษทำการนะคะ จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการจัดทำบัญชี แต่ว่านักบัญชีเขาจะใช้เป็นเครื่องมือ ก่อนที่เราจะจัดทำงบการเงิน เพราะว่างบการเงินของเราผิดพลาดไม่ได้ ต้องถูกต้องเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราทำกระดาษทำการไว้ก่อน แล้วถ้ากระดาษทำการเราผิด เราสามารถแก้ไขในกระดาษทำการได้ แก้ไขให้ลงตัว ถ้ากระดาษทำการ worksheet เราลงตัวแล้ว เราก็เพียงแต่เอาตัวเลขเอาไปจัดทำงบการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่ากระดาษทำการสำหรับกิจการอุตสาหกรรมเป็นยังไง กระดาษทำการนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเราเคยเรียนมาแล้ว 6 ช่องกับ 8 ช่องนะคะ แต่คราวนี้ กิจการอุตสาหกรรมอะค่ะจะมี 10 ช่องกับ 12 ช่อง ถ้าเป็นกิจการให้บริการ มี 6 ช่อง ถ้าเป็นกิจการซื้อขายสินค้าจะมี 8 ช่อง แต่ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมจะมี 10 ช่องก็ได้ หรือ 12 ช่องก็ได้ แต่ในคลิปนี้ครูจะสอน 10 ช่องนะคะะทีนี้มาดูกระดาษทำการนะคะของกิจการอุตสาหกรรม 10 ช่อง 10 ช่องก็คือจะเพิ่มช่องต้นทุนการผลิตเข้ามา ส่วนอีก 8 ช่องที่เหลือเหมือนกับที่เราเคยเรียนงบทดลอง รายการปรับปรุง งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงินเหมือนเดิม เพิ่มงบต้นทุนการผลิตเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็น 12 ช่อง นะคะ 12 ช่องก็จะมีงบต้นทุนการผลิต แล้วก็จะมีงบทดลองหลังปิดบัญชีเข้ามา แต่ในคลิปนี้ครูจะสอนที่ 10 ช่องนะคะ สอนที่ 10 ช่องอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ จากตัวอย่าง ครูให้ worksheet ไปแล้ว นะคะครูให้ข้อมูลใน worksheet ไปแล้ว ส่วนที่เห็นบนสไลด์อยู่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็จะมียอด สินค้าคงเหลือให้สินค้าคงเหลือของกิจการอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีสินค้าสำเร็จรูปนะคะ วัตถุดิบงานระหว่างทำแล้วก็ วัสดุโรงงานนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมด9ข้อนี้คือที่เราจะต้องเอาไปปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปก่อน นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะอันนี้เป็นการแบ่ง ปันส่วนของค่าใช้จ่ายมีอยู่3ตัวเงินสมทบประกันสังคมนะคะมีฝ่ายผลิตฝ่ายขายแล้วก็แผนกทั่วไปก็คือสำนักงานนะคะมีค่าสาธารณูปโภคมีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะคำสั่งค่ะให้เราทำรายการปรับปรุงเมื่อกี้9ข้อนะคะเราก็ทำกระดาษทำการ10ช่อง เดี๋ยวครูจะเริ่มที่รายการปรับปรุงก่อนนะคะรายการปรับปรุงค่ะรายการแรกนะคะรายการแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเนาะรายการแรกบอกว่านี่ค่ะรายการแรก สินค้าตรวจนับได้ส่วนนับและตีราคาได้สินค้าสำเร็จรูปนะคะไม่ต้องปรับปรุงนะคะเลคเชอร์ไว้นะงานระหว่างทำไม่ต้องปรับปรุงค่ะวัตถุดิบไม่ต้องปรับปรุง แต่ว่าวัสดุสำนักงานต้องปรับปรุงปรับปรุงเป็นอะไรจำได้ไหมก็ปรับปรุงเป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะบันทึกบัญชีเลยค่ะเดบิตค่ะวัสดุสำนักงานใช้ไปหมวดที่5 518ที่เป็น518เพราะว่าถ้าเราไปดูในงบทดลองค่าใช้จ่ายจะมีถึง517แล้วในค่าใช้จ่ายนั้นไม่มีบัญชีวัสดุสำนักงานใช้ไปเราก็เลยรันต่อเป็น518นะคะ แล้วก็เครดิตด้วยวัสดุโรงงาน108อันนี้ใช้เลขเดิมเพราะมีเลขที่เดิมอยู่แล้วจำสูตรได้ไหมต้นบวกซื้อลบปลายสูตรเดียวกับวัสดุโรงงานใช้ไปวัสดุสำนักงานใช้ไปค่ะต้นบวกซื้อก็ไปดูที่บัญชีวัสดุสำนักงาน108ในงบทดลองมียอดอยู่ 2,225 แล้วเราลบปลายปลายก็คือเมื่อกี้นี้ในโจทย์ที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะนะคะในโจทย์ที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมลบนะคะลบการต้นบวกซื้อต้นบวกซื้อก็คือ 2,225 แล้วก็ลบปลายเพราะฉะนั้นยอดที่ใช้ไปก็คือ 1,125 บาท นะอันนี้ปรับปรุงข้อแรก ต่อมาค่ะรายการปรับปรุงข้อที่2ไปดูโจทย์กันค่ะ ข้อที่2วัสดุสำนักงานคงเหลือปลายงวด750อ้าวทำเหมือนวัสดุโรงงานเลยค่ะแต่เปลี่ยนเป็นวัสดุสำนักงานข้อ2นะคะเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปรันต่อเป็น519ของเดิมไม่เคยมีค่ะแล้วก็เครดิตวัสดุสำนักงานอันนี้ใช้เลขเดิมค่ะเคยมีอยู่แล้วใช้สูตรเดียวกันกับวัสดุโรงงานต้นบวกซื้อลบปลายเพราะฉะนั้นไปดูบัญชีวัสดุสำนักงานในงบทดลองมียอด 1,950 นั่นคือต้นบวกซื้อ ลบปลายค่ะปลาย750นะคะปลาย750เพราะฉะนั้นก็เหลืออยู่ที่ยอดใช้ไปอยู่ที่ 1,200 บาท ทันนะคะ 2 ข้อนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่3ครูไปดูโจทย์นะคะ ข้อที่ 3 บอกว่า ตั้งค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่าจำได้ไหม 10% จากยอดลูกหนี้ การตั้งค่าเผื่อผลขาดทุนมี 2 อย่าง มีตั้งจากขายสุทธิกับตั้งจากยอดลูกหนี้จำได้ไหมคะ ตั้งจากยอดลูกหนี้ที่เราจะต้องมีเพิ่มกับมีลด พอจำได้นะ มีเพิ่มกับมีลด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเพิ่มหรือมันลด เราก็ต้องเอาค่าเผื่อมาคำนวณเอาค่าเผื่อเริ่มแรกเลยต้องหาค่าเผื่อของเก่าคำว่าค่าเผื่อของเก่าหมายความว่าที่เคยตั้งมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว เราก็กลับไปดูในโจทย์ ในโจทย์จะมีบัญชีค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่า ถ้ามีนั่นคือยอดเก่า ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่เคยตั้งมีค่าเป็น0ข้อนี้มีค่ะก็คือ 1,450 ต่อมาหาค่าเผื่อของใหม่ ค่าเผื่อของใหม่ถ้าเราย้อนไปดูโจทย์เขาบอกว่าให้ตั้ง 10% จากยอดลูกหนี้ ตั้งจากยอดลูกหนี้ใช่ไหมคะ ไปดูบัญชีลูกหนี้ค่ะ ในงบทดลอง ในงบทดลองยอดลูกหนี้จะมียอดอยู่ 17,500 ให้ตั้ง 10% ค่ะ คูณ 10% ก็จะได้ 1,750 นั่นหมายความว่าเราต้องการให้มียอดค่าเผื่อใหม่ 1,750 แต่ของเก่าอ่ะเราเคยมีอยู่แล้ว 1,450 ของเก่ามีค่ะ แต่พอไหม ไม่พอ ขาดไปเท่าไหร่จับมาลบกัน ขาดไป 300 ค่ะ เพราะฉะนั้นของเก่ามีไม่พอเราก็ต้องเพิ่ม เวลาเพิ่มเดบิต ขาดทุนจากการด้อยค่าเป็นหมวด 5 ชื่อเดิมไม่มีนะคะ ไม่มีชื่อนี้ก็รันเลขต่อเป็น 520 หมวด 5 ลำดับที่ 20 แล้วก็เครดิตค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่า อันนี้มีใช้เลขเดิม 104 เอาตัวเลข 300 มาลง แล้วก็อธิบายรายการ อันนี้ค่ะการปรับปรุง 3 ข้อแรก จะคล้ายกับตอนที่เราเรียนกระดาษทำการแปะช่อง แต่ว่าในกระดาษทำการแปะช่องอ่ะมันจะไม่มีวัสดุโรงงานใช้ไป เพราะว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจซื้อของมาขาย ไม่มีการผลิตก็เลยจะไม่มีบัญชีวัสดุโรงงาน ต่อมานะคะ เรามาดูรายการปรับปรุงข้อที่ 4 กันไปดูโจทย์นะคะ ข้อ 4 บอกว่ากิจการยังไม่ได้จ่ายค่าแรงหัวหน้าคนงานนะคะ เดือนธันวา 9,500 แล้วเราต้องหักประกันสังคมเขาไว้ด้วย 5% เพราะฉะนั้นค่าแรงหัวหน้าคนงานถือว่าเป็นค่าแรงงานทางอ้อม เป็นค่าใช้จ่ายแต่อยู่ในส่วนของ MO ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปบันทึกเขาบอกยังไม่ได้จ่าย เราก็ต้องปรับปรุงเป็นค้างจ่ายเพราะฉะนั้นไปบันทึกบัญชีกันค่ะ เราก็เดบิตบันทึกค่าใช้จ่ายก่อน เดบิตค่าแรงงานทางอ้อม ใช้เลขที่บัญชีเดิม 9,500 บาท เงินเดือนที่ตกลงกันไว้ แต่เขาได้เงินไม่ถึง 9,500 ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องโดนหักประกันสังคม ประกันสังคมที่โดนหักก็คือ 5% เวลาคิด 9,500 คูณ 5% เพราะฉะนั้นเขาจะต้องถูกหักประกันสังคมไว้ 475 บาท แต่ว่าประกันสังคมตรงนี้ค่ะ ระเบียบของการที่เราเป็นนายจ้าง หักลูกจ้างเอาไว้เท่าไหร่ เราก็ต้องจ่ายสมทบเท่าตัว เพราะฉะนั้นเราหักเขาไว้ 475 เดี๋ยวเราจะต้องจ่ายเพิ่มให้เขาอีก 475 บาท ไอ้ส่วนที่เราจ่ายเพิ่มตรงนี้ค่ะ สำหรับกิจการถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย เราจะต้องบันทึกไว้ด้านเดบิต เพราะฉะนั้นเราต้องเดบิตอีกหนึ่งบัญชีค่ะ เงินสมทบประกันสังคม 51511 นะคะ ถ้ามีเลขเดิมอยู่แล้วใช้เลขเดิมนะ เวลาให้เลขที่บัญชี ถ้าไม่มีเราก็เปิดเลขที่ใหม่นะคะ มาจาก 9,500 นะคะ มาจาก 9,500 คูณด้วย 5% ก็จะออกยอด 475 บาท แต่เรายังไม่ได้จ่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเครดิตด้วยค่าแรงงานค้างจ่าย ค่าแรงงานค้างจ่ายก็คือเงินเดือน 9,500 แต่เราหักประกันสังคมเขาไว้ 475 บาท เพราะฉะนั้นลบออกเรายังค้างจ่ายอยู่ 9,025 บาท ส่วนเงินประกันสังคมค้างจ่าย ตรงนี้หมายความว่าที่เราเก็บลูกจ้างไว้อะค่ะ 475 บาทอะ เราหักจากบัญชีเขาตอนวันสิ้นเดือนที่จ่ายเงินเดือน แต่ว่าเราจะนำส่งไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนถัดไป แต่วันที่เราจ่ายเงินเดือนอะคือเรายังไม่ได้นำส่งเงิน เราจึงตั้งไว้ในยอดของค้างจ่ายเป็นหนี้สินก่อน ทีนี้ค้างจ่ายก็คือเงินที่เราจะต้องเตรียมไปจ่ายประกันสังคม มันไม่ใช่แค่ 475 บาทนะคะ 475 คือที่เราหักลูกจ้างไว้ แต่นายจ้างต้องจ่ายสมทบเท่าตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเวลานำส่งอ่ะจะต้องนำส่งของลูกจ้าง 475 แล้วก็กิจการจะต้องจ่ายอีก 475 รวมแล้วยอดที่เรายังค้างยอดนำส่งอยู่ 950 ลงบันทึกบัญชีเสร็จแล้วรวมยอด 2 ด้านนะคะ ยอดเงินออกมาจะต้องเท่ากัน คุ้นไหม อันนี้เราเคยเรียนแล้วตอนที่เราเรียนเรื่อง DL อะค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาข้อ 5ไปดูโจทย์ข้อ 5 กัน ข้อ 5 บอกว่ามีค่าพาหนะค้างจ่าย 520 ค่าพาหนะค้างจ่ายเป็นหนี้สิน แสดงว่า มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้จ่าย เพราะฉะนั้นการลงบัญชีต้องบันทึกค่าใช้จ่ายค่ะไว้ด้านเดบิต เราก็เดบิตด้วยค่าพาหนะ นะคะ ยังไม่เคยมีเลย เปิดเลขที่ใหม่ค่ะ 521 นะคะ ยังไม่ได้จ่ายก็เครดิตด้วยค่าพาหนะค้างจ่ายหมวด 2 ยังไม่เคยมีเลยก็เปิดเลขที่ใหม่ 201 นะคะ เสร็จแล้วก็ลงยอด 525 บาท ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลยค่ะ ลงได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ 6 ข้อ 6 ไปดูโจทย์ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ ข้อ 6 บอกว่า ฟังครูดีนะ ค่าโฆษณา ที่ปรากฏในบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ1ปี 1ปีมีกี่เดือนคะ12เดือนใช่ไหม12เดือนแล้วเขาบอกว่าเริ่มเดือนกันยาเพราะฉะนั้นเริ่มเดือนกันยาของปีนี้แสดงว่าถ้าเรานับปีนี้เราต้องนับกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวานั่นหมายความว่าเป็นของปีนี้อยู่ที่4เดือน ที่เหลืออีก8เดือนก็จะเป็นของปีหน้ารวมกันแล้วต้องได้12เดือนคือ1ปี ทีนี้มียอดปีนี้กับปีหน้าแสดงว่าเงินเราจ่ายไปหมดแล้วเมื่อเดือนกันยาก็จะเป็นบัญชีค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าเป็นการปรับปรุงจ่ายล่วงหน้า พอเป็นการปรับปรุงจ่ายล่วงหน้าเราจะต้องดูว่าเราจะปรับปรุงยังไง การที่เราดูว่าเราจะปรับปรุงยังไงเราก็ต้องไปดูว่าของเดิมเราเคยบันทึกไว้ในบัญชีอะไรซึ่ง จะบันทึกบัญชีได้อยู่2ชื่อแต่จะต้องมีแค่1ใน2นี้เท่านั้นนะคะทุกคนไปดูในงบทดลอง 1 จะมีบัญชีค่าโฆษณา 2 จะมีบัญชีค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้ามันต้องมีสักชื่อหนึ่งใน2ชื่อนี้ ปรากฏว่ามีอะไรคะในงบทดลองมีบัญชีค่าโฆษณาแถวหมวด5ถ้าของเดิมลงไว้เป็นค่าโฆษณาเดี๋ยวเราไปดูการบันทึกบัญชีกันแต่ว่าถ้าของเดิมลงไว้เป็นค่าโฆษณาหมวด5เวลาปรับปรุงเราจะใช้ยอดเงินของปีหน้าปีหน้าก็คือ8เดือน เราไปปรับปรุงกันค่ะ ไปปรับปรุงกันของเดิมลงไว้เป็นค่าโฆษณาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าค่าโฆษณาเราลงยอดไว้เยอะเกินไปเราต้องลดค่าโฆษณาแล้วเราก็บันทึกยอดที่ของปีหน้าเป็นยอดสินทรัพย์ก็อยู่ด้านเดบิตเพราะฉะนั้นถ้าของเดิมลงไว้เป็นค่าโฆษณาเราจะเดบิตด้วยค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าหมวด1ไม่มีก็รันเลขที่ใหม่นะคะเป็น1 2 3แล้วก็เครดิตค่าโฆษณาใช้เลขที่เดิม ยอดเงินใช้ของปีหน้าปีหน้าคือ8เดือน ถ้าไปดูในงบทดลองค่าโฆษณาเราจ่ายไปทั้งหมด 6,000 ใช้ของปีหน้า8เดือนคูณ8หาร12เพราะสำหรับ1ปีเพราะฉะนั้นจ่ายล่วงหน้าไป 4,000 บาทแล้วก็อธิบายรายการ อันนี้คือการปรับปรุงข้อที่6มันจะยากที่การปรับปรุงนะคะเดี๋ยวพอเวลาไปลง10ช่องก็จะไม่ยากแล้ว นะคะต่อมาดูต่อค่ะจากข้อที่6เป็นข้อที่7นะคะข้อที่7เราไปดูโจทย์กันค่ะ โจทย์บอกว่า จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสด ให้เจ้าหนี้การค้า 5,000 อ๋อเรามีเจ้าหนี้วันนี้เราจะไปเคลียร์หนี้ค่ะ แต่ว่าไปเคลียร์มาแล้วได้รับส่วนลดด้วย 5% แต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชีข้อนี้เขาไม่ได้เรียกการปรับปรุงนะคะข้อนี้เรียกว่าการบันทึกบัญชีเพราะเราลืมบันทึกเพราะฉะนั้นเราก็บันทึกเหมือนปกติค่ะบันทึกการจ่ายชำระหนี้ จ่ายชำระหนี้เอาอะไรไปจ่ายคะเอาเงินสดไปจ่าย จ่ายชำระหนี้ไปดูการบันทึกค่ะจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ลดเจ้าหนี้ลดด้านเดบิตค่ะเดบิตเจ้าหนี้การค้าใช้เลขเดิม เอาอะไรไปใช้หนี้คะเงินสดเงินสดลดค่ะสินทรัพย์ลดด้านเครดิตใช้เลขเดิม ได้ส่วนลดด้วย 5% ส่วนลดเราเป็นคนได้เราเรียกว่าส่วนลดรับเราต้องบันทึกไว้ด้านเครดิตค่ะใช้เลขเดิม503อธิบายบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะคะอธิบายรายการก็บันทึกการจ่ายชำระหนี้เพราะว่าเราลืมทีนี้มาดูตัวเลขกัน ตัวเลขบอกว่าเราติดหนี้ 5,000 วันนี้เราเคลียร์หนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าวันนี้เจ้าหนี้ต้องลด 5,000 เอา 5,000 ไปลงที่เจ้าหนี้การค้า แต่ จ่ายเงินไม่ถึง 5,000 ถูกไหมเพราะว่าเราได้ส่วนลด 5% เราก็เอา 5,000 คูณ 5% ค่ะเพราะฉะนั้นเราได้รับส่วนลดอยู่ที่250แล้ววันนี้เราต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่เราก็เอายอดหนี้ 5,000 ตั้ง แล้วลบด้วย250เพราะฉะนั้นยอดหนี้ก็คือ 4,750 นะคะอันนี้คือข้อ7ในกรณีที่เราลืมบันทึกนะ ต่อมาข้อ8ค่ะข้อ8ไปดูโจทย์การข้อ8ข้อ8บอกว่าคิดค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรคาดว่าจะใช้งานได้5ปีพูดถึงค่าเสื่อมแล้วบอกเป็นอายุการใช้งานใช่ไหมคะ เราก็ไปลงบัญชีกันแล้วก็เดบิตค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะคะ522ไม่มีก็ให้เลขใหม่นะคะเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องจักรก็ใช้เลขเดิมจำสูตรได้ไหม ราคาลบค่าซาก ใช่ไหมคะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณเปอร์เซ็นต์ถ้าบอกเป็นอายุการใช้งานก็เอาอายุปีมาหารเสร็จแล้วก็นับว่าปีนี้ใช้งานกี่เดือนเราก็หารด้วย12ซึ่งข้อนี้เขาให้คิดค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักรเพราะฉะนั้นไปดูที่งบทดลองค่ะว่าเครื่องจักรมีราคาเท่าไหร่ เจออย่างเครื่องจักรมีราคา 625,000 อายุการใช้งาน5ปีใช่ไหมคะเราก็หาร5เขาไม่ได้พูดถึงว่าซื้อมาเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเครื่องจักรอันนี้เป็นเครื่องเก่า ซื้อมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้แล้วว่าพอปี X2 อยู่กับเราตั้งแต่1มกราเราก็ใช้งานเต็มปีค่ะ12เดือนจะเขียนว่าคูณ12ส่วน12ก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้เพราะว่าตัดกันเป็น1นะคะเพราะฉะนั้นคิดเงินออกมาแล้วปีนี้เครื่องจักรคิดค่าเสื่อมราคาอยู่ที่ 125,000 ข้อ8นะคะ ต่อมาข้อ9ไปดูโจทย์ข้อ9กันค่ะ ข้อ9ก็คิดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน 10% ข้อนี้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ 10% ต่อปีบอกด้วยซื้อเมื่อ31สิงหา x2 แสดงว่าข้อนี้ ไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่ต้นปีเราเพิ่งซื้อมาเมื่อ31สิงหาต้องนับค่ะว่าเดือนนี้ปีนี้ใช้งานกี่เดือนสิงหาไม่นับเพราะว่าสิ้นเดือนถัดจากสิงหาเป็นกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา แสดงว่าอุปกรณ์สำนักงานอันนี้ค่ะ เราปีนี้เราใช้งาน 4 เดือน เราก็จะคำนวณแค่ 4 เดือนเราไปก็ไปลงบัญชีกันค่ะ ลงเหมือนข้อ 8 เลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากเครื่องจักรเป็นอุปกรณ์สำนักงาน เดบิต ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน รันต่อนะคะ เลขที่ 523 เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน ครูเขียนไม่พอครูเลยเขียนไปยันน้อยนะคะ อ้าวสูตรเราค่ะ ราคาลบค่าซาก ข้อนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคูณเปอร์เซ็นต์หารอายุการใช้งาน คูณอายุการใช้งานหาร 12 ไปดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์มีราคา 60,000 คิด 10% คูณ 10% ปีนี้ใช้งาน 4 เดือนค่ะ คูณ 4 หาร 12 เพราะฉะนั้นยอดออกมาจะอยู่ที่ 2,000 อันนี้เป็นรายการปรับปรุงนะคะ เป็นไงคะรายการปรับปรุงด้วยกันทั้งหมด 9 ข้อ เราก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ เคยเรียนมาแล้วเพียงแต่ว่าเอามาเรียนเพิ่มเติมใหม่ นะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เรามาดูเรื่องวิธีการจัดทำกระดาษทำการ 10 ช่องนะคะสำหรับในคลิปนี้เรื่องของรายการปรับปรุงก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ